กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับวันนี้เรามาขุดบ่อพักนะครับไม่ทราบว่าเป็นบ่อพักอะไรเหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นบ่อพักน้ำนะครับ คิดว่านะครับ เดาไปเฉย วันนี้เรามาขุดกันที่ ที่ไหนไม่ทราบได้นะครับต้องขออภัยด้วย เราขุดได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ผมเอารถ ไปเก็บมานะครับเอารถไปแอบไว้ เพิ่งเดินมาถึงนะครับมันขุดเร็วมากนะครับดินมันไม่แข็งนะครับ ค่อนข้างจะเละเลยล่ะดินนะครับผม มันเลยขุดง่ายหรือเปล่า แป๊บเดียวขุดได้ถึงนี่แล้วผมเอารถไปเก็บแป๊บเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบ่ออะไรนะครับต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้บอก ดินมันรับน้ำไว้นะครับทำให้เอ่อ หินทำให้พวกดินนะครับมันเละนะครับผมเห็นไหมครับน้ำมันไหลออกมาจากด้านข้างของ หลุมนะครับผม ดินมันรับน้ำไว้มากนะครับทำให้ ผสมกันไปผสมกันมามันทำให้ดินเละนะครับ น้ำหนักรถแมคโครของเราอยู่ที่สามตันนะครับผม ใช้น้ำมันดีเซลนะครับขนาดสี่ร้อยบาทนะครับวันนี้ทำครึ่งวันนะครับผม ข้างๆนี้ก็จะเป็นบ่อเป็ดบ่อปลานะครับผมนะครับข้างๆบ่อเป็ดบ่อปลานะครับ ใครสนใจติดต่อ เบอร์โทร
มันบ่ทันได้หน่อยเนาะ
จกจักเมตรเนี่ย
สองเมตร
สองเมตรนะครับ
สองเมตรกว่า สองเมตร สองเมตร กว้างหกเมตร
โอ้ย ดินมันเหี่ยลงเรื่อยๆแล้ว
เอ้ย
เขาบอกว่านะครับจก จกลึกลงไปสองสองเมตรนะครับผม ว่าไทยเพิ่นครับมีตลับเมตรเหรอ จกลงไปสองเมตร กว้างสี่เมตรนะครับผม ความยาวหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเขากำลังจะวัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้กี่เมตรละ ดินมันเละมากครับ
อีก สี่สิบเซน
น่าจะจบ
เจ็ดประมาณเมตรห้า ประมาณเมตรห้าสิบ แม่นอีกห้าสิบเอาดินถมไป เห็นเห็นโมประมาณ โมประมาณ สิบเซน ถมไปก็ บ่ถมแต่หม้องปูนฝา แต่ว่าสิเฮ็ดสองครั้ง อยู่สูง ตัวเขา หกเมตร ข้างล่างวงนี่ มันจะเป็นขีประมาณสองเมตรนะ แต่ว่าก็อิฐรัดไว้
โอ้
ประมาณสองเมตร
เดินลงไปดินทรุดลงนะเนี่ย
สี่เมตร
ไม่เอาไม่กล้าเสี่ยง <laughs> อ้อมแมคโครดีกว่า บ่อเป็ดบ่อปลานะครับ อ้อมมาฝั่งนี้
น้ำไปขี่ไป แยกตัวไหนแยก กูอยากได้
สายน้ำ นี่รถแmeckhoroมีสายน้ำ
บ่แล้ว เออ นี่หรอวะสายเขาเด็กเก่าเอาตัว
เออเออ สายน้ำ
สายน้ำ
อะไรครับ
เนี่ย
สายไฮดรอลิกครับ
เออ
น้ำมันบ่มาทีน้ำมันอยู่หลังหลังรถ
เขามาแปลงเขา
เอาไว้ใส่หัวแยกครับ
โอ้ใส่หัวแยก
ครับเอาไว้ใส่หัวแยก
ว่าดินตกลง ว่าเฮ็ดแล้วนี่ เหลือเท่าไหร่ ฝนก็กำลังมาพายุกำลังเข้า เขาว่าจั่งซั้น
ถ้าฝนตกในดินทรุดลงโดยนี่
ฮะ
ถ้าฝนตกดินทรุดลงโดยนี่ครับ
สุดแล้ว
เดี๋ยวมาเหยียบแถวนี้ได้เหรอครับ <laughs> ข้างล่างมันกว้างหมดแล้ว ยางลงไปลุบลง
เข้า อะไรเนาะ ตายแล้ว ตายแล้ว มาล่างแล้ว ล่างสาก ล่างสาก เป็นลูกร่องอย่างเงี้ย ร่องหัวย่อยๆอย่างเงี้ยบ้านเราไปเจอเลยล่ะ
ยังขุดได้ไม่ถึงครึ่งครับดินขนาดนี้ละ
พอคือก็จะทำให้ หลัง มาก หาพัน อ่าตัวนี้ได้
ก็ครับผม ถ้าใครชอบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ